แขนขึ้น นะ เธออะ ชุดสวยของ อันนี้ชุดสวยของเธอนะดูนะ นี่ไงดูสิ เหมาะกับเธอ ยกแขนขึ้น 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 ยก แขนขึ้น นะ เธออะ เธอนะ ฉันจะไปหอคอยแล้วนะบ๊ายบาย ตาม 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 ตามมานี่เลย ถึงแล้วโอ้ เธอปีนได้ไง นั่นแหละนี่ไงหอคอยฉัน เธอเคยมาแล้วนะ แต่ วันนี้ยังไม่ มา ฉันมีเลขให้เขียน ดูใช่ไหม ออร่าไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าไหมเจ๊แต่เรียกออร่ามารับของดีไหม ดีไหมล่ะ ได้อยู่ตรงนู้นนะ ฮัลโหล โลโล โลโล ลาไปอยู่ไกลๆเลย
ออร่าค่ะมารับของได้แล้วค่ะร้านพร้อมปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะไม่ได้กินค่ะ มารับเลยค่ะ มารับ
เลยค่ะ กับข้าวจะหมดแล้ว โทรหาแก๊ปแป๊บนึง ฮัลโหลอ้าวมีคนมาซื้อแล้ว วางตรงนี้ไหมคะ เอาบอกไหมคะนี่ ให้พ่อช่วยต่อดีไหม ดีไหม ช่วยไหมคะถือ โหหนักอึ้งเลยอ่ะ ขนาดช่วยกันถือนะจ้างไอ้จ้าง สองข้าง เดินมา หนักมากกว่าจะถึงบ้านหนูใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ต้องเดินช้ามากเลยเร็วๆสิ โอ้ยเดินเร็วไม่ไหว โอ้ย โอ้ โอ้ หนึ่งสองสาม เยอะไหม เยอะไหม ไปเลย เยอะมาก อันนี้คือลูกแก้ว แก้วทำ นี่ไง แม่คะต้องรีบตอบเพราะว่าอะไร แม่คะต้องรีบตอบให้หนูเพราะว่าเขาบอกว่า ร้านแม่ค้าของที่มาช่วยน้องต่อจะปิดแล้วค่ะ นี่ ลาอย่าจับ โอลา ก็ต่อดีๆสินายน่ะ นี่ต่อไม่ได้มันเป็นสี่เหลี่ยม นี่ ไม่ได้
ลำลำ ลำ
สีฟ้า
เย้
นี่ดูสิ เป็นวงกลมเลยนะ ปกติมันเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนสะพานอ่ะ เนี่ยสะพานข้ามไป ตุ๊ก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 อ่ะ อันนี้เรามาทำเป็นวง แล้ว มันแข็งแรงหน่อยเนี่ย ลาอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะชน นี่ ลาลา ยำ นี่ถุง ไป โอลา เก็บดีกว่า แล้วเก็บไหม ใส่ลงไปเลย เดิน ดู ใช่ไหม ไม่ เอามาล่าถือ ถึงบ้านไหมคะเลยนะโอเคไหม ไปเลย